สวัสดีเช้านี้ครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยครับผมท่านใดที่มองหารถขุดอยู่นะครับ วันนี้เราก็พามาเดินดูเดินชมนะครับ ในบรรยากาศยามเช้าเราก็จะมาดูรถว่าคันไหนเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าคุณลูกค้าอยู่ที่ไหน สามารถสั่งซื้อรถขุดกับเราได้หมดนะครับ ผมส่งให้ได้หมดนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่สะดวกมาดูสินค้า อยากดูรูปภาพ อยากดูวิดีโอตรงไหนบอกได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งให้ลูกค้าดูรายละเอียดแน่นอนนะครับ ก็ท่านใดที่สะดวกมาดูสินค้าก็มาได้เลยครับ ที่พานทองชลบุรี ก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านทุกวันเลยสำหรับ บรรยากาศวันนี้ว่าเรามีรถอะไรบ้าง มีโกเบ SK 60C ครับคันนี้ รุ่นยอดฮิตเลยครับคุณลูกค้า สีเดิม SK 60C ถังน้ำมันดีเซล น้ำมันไฮดรอลิก คันนี้ใบแท็กสวยเลย เฟรมหนา ตัวเดินสวย ช่วงล่างดี มีที่วางของให้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายตัวนี้ ก็ไม่บี้เลยนะครับ มีกาดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้ด้วย ตู้เก๋งสภาพสวย มองหาไซส์ 6 ตัน แบรนด์โกเบโก้ คันนี้ห้ามพลาดเลย มีใบดันมาให้ครบๆเลย ภายในคันนี้เป็นระบบ control น้ำมันแล้วนะครับ ภายในสวยเลยนะครับ ภายในสะอาดเลยตัวนี้ control ขับนิ่มเลยตัวนี้ เป็น control น้ำมันแล้ว คันเร่ง หน้าปัดหน้าจอ ภายในสวยงามเลย ท่านใดมองหาอยู่คันนี้ ซื้อได้รีบซื้อเลยครับผม SK60C สภาพสวยนะครับคันนี้ ราคา 399,000 บาทครับ แถมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย ห้ามพลาดเลยคันนี้ แล้วก็ มี 2 คันนะครับ SK60C มา ดูมาทดลองขับได้เลย IHI 60NS ตัวนี้ มองหาอยู่เข้ามาดูเข้ามาชมได้ ภายในก็สวยงามเลย control สั้น น้ำมันแล้ว SK 04 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ